สวัสดีค่ะ มาพบกับข้าวแลงแกงร้อนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะทำต้มยำขาหมูทานค่ะ ส่วนผสมของเราก็จะมีตามนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นเราจะนำขาหมูมาล้างให้สะอาดค่ะ ล้างด้วยเกลือและน้ำเปล่าค่ะ ถูๆออกให้สะอาดดีนะคะ จากนั้นล้างด้วยน้ำเปล่าให้สะอาดอีกหนึ่งน้ำค่ะ นำหม้อมาตั้งไฟ ใส่น้ำลงไป 2 ลิตร ตามด้วยเกลือ ข่า ตะไคร้ และรากผักชีค่ะ ต้มทิ้งไว้จนข่าตะไคร้รากผักชีหอม หม้อเดือดแล้ว ใส่ขาหมูของเราลงไปค่ะ เราจะต้มขาหมูด้วยไฟแรงก่อนนะคะ ให้หม้อเดือดเลยค่ะ ตามด้วยกระเทียมและหัวหอมที่เราคั่วไว้นะคะ จากนั้นปิดฝาต้มทิ้งไว้จนกว่าน้ำจะเดือดค่ะ พอน้ำเดือดแบบนี้แล้วนะคะ มันก็จะมีฟองมีไขมันของขาหมูลอยขึ้นมา เราสามารถช้อนฟองออกได้เลยค่ะ ช้อนออกให้หมดเลยนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะต้มขาหมูของเราไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ขั้นตอนนี้จะใช้เป็นไฟอ่อนค่ะ ครบ 1 ชั่วโมงแล้วขาหมูของเราก็จะเปื่อยประมาณนี้นะคะ จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ ปริมาณตามที่เราชอบเลยนะคะ ชอบเปรี้ยวแค่ไหนก็ใส่ไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำปลา น้ำตาลทราย ใบมะกรูดค่ะ คนสักหน่อยค่ะ ความเปื่อยความนุ่มของขาหมู แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ ถ้าใครชอบเปื่อยมากก็สามารถต้มเพิ่มเวลาไปอีกได้ค่ะ จาก 1 ชั่วโมงก็จะเป็นชั่วโมงครึ่งไปได้นะคะ จากนั้นใส่พริกขั่วลงไปค่ะ จะเป็นพริกแห้งคั่วค่ะ หรือทอดก็ได้ค่ะ ให้หม้อเดือดให้มีกลิ่นหอมของใบมะกรูดก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลย จากนั้นใส่ต้นหอม ผักชี และผักชีฝรั่งลงไปค่ะ หอมมากเลยค่ะ ชิมรสสักหน่อยนะคะ ได้รสชาติที่ต้องการแล้วก็ปิดไฟได้เลยจ้า พอปิดไฟแล้วเราจะบีบน้ำมะนาวลงไปนะคะ เพิ่มความเปรี้ยวความหอมให้ต้มยำเราค่ะ หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ